สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลกุท่านอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่2ที่เข้าตำแหน่งหลังจากที่วันที่16เดือนนี้เรามีการแถลงนโยบายเรียบร้อยเข้าทำงานเต็มรูปแบบฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติงานและก็การมอบหน้าที่ต่างๆซึ่งในอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นผมก็ได้แถลงนโยบายให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้เข้าใจการดำเนินการของเทศบาลนั้นนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารจะต้องแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลเมืองลำพูนเราก็ได้มีการแถลงนโยบายที่6ด้านที่บอกไว้แล้วตอนนี้เราก็เริ่มในการปฏิบัติหน้าที่ผมเองนั้นก็ตั้งรองนายกเทศมนตรีขึ้นมา3ท่านแล้วก็ที่ปรึกษากับเลขาแฮม2ท่านเป็นทีมคณะบริหารทั้งหมดมี7ท่านก็มีผมในฐานะนายกเทศมนตรีแล้วก็มีรองนายกซึ่งก็เป็นคนเก่าที่คุ้นเคยอะไรอย่างต่างๆแล้วก็ฮู้หน้าที่ในการทำงานฮู้กรอบฮู้อย่างต่างๆละคนที่หนึ่งคือรองศิริวุฒิคำทิตาเปิ้นจะดูเรื่องรับผิดชอบงานหนึ่งเรื่องกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมกองที่สองเรื่องของกองการศึกษากองที่สามเรื่องของกองแพทย์ท่านรองศิริวุฒิเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง คนที่สองนะครับท่านรองสุชนีสุริยกุลณอยุธยาคนเก่าที่หมู่เฮาคุ้นเคยกันก็คือจะคุมสำนักปลัดคือคุมที่รับหนังสืออะไรอย่างต่างๆของส่วนกลางของเทศบาลแล้วก็คุมงานป้องกันพร้อมกับคุมงานเรื่องของเทศกิจแล้วก็คุมงานกองคลังกองที่สองแล้วก็อันที่สามกองสวัสดิการสังคมที่จะต้องเจอกับพ่อแม่พี่น้องอย่างโดยตรงเรื่องของการยืมอุปกรณ์อย่างต่างๆซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งรองสุธินีเป็นผู้รับผิดชอบและรองคนที่สามเป็นรองใหม่คือนางสาวยานินภววัฒนานุสรณ์ชื่อเล่นก็ชื่อน้องมนที่ทำร้านกาแฟตรงข้ามบ้านที่กาแฟมนตี้เปิ่นจะคุมของช่างแล้วก็กองยุทธศาสตร์และงบประมาณซึ่งในส่วนนี้ก็จะลองให้เพิ่นฝึกก่อนที่คุมกองช่างเพราะอย่างเพิ่นจบถาปัตย์ลาดกระบังแล้วก็เป็นคนหนุ่มนะครับในการผ่านทั้งเรื่องของบริษัทเอกชนจากกรุงเทพอะไรอย่างต่างๆก็มีประสบการณ์แล้วก็พลิกมาอยู่บ้านมาอยู่กับแม่แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นน้องที่เขาเลือกคนรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยเพราะอย่างเพื่อจะต้องการเชื่อมคนรุ่นใหม่รุ่นที่ประกอบไว้ทำงานน่ะก็เลือกของนางสาวยานินน้องมนตรงข้ามบ้านผมเลยที่บ้านไม้นะแม่ก็จะเป็นครูปลดเกษียณละแล้วก็พ่อก็เสียชีวิตละซึ่งก็เคยอยู่กับผมตัวแห่งตัวนะครับในส่วนนี้ก็เอาเข้ามาเพื่อตอนนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่างคนรุ่นวัยทำงานอะวัยที่ทำงานเมื่อจบการประกอบอาชีพอย่างต่างๆแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นได้ประสบการณ์แล้วก็อยากพลิกมาอยู่ที่บ้านแล้วก็จะได้มีการประสานงานกับคน รุ่นที่วัยทำงานวัยเจ้าของกิจการซึ่งเพิ่นก็จะมีเครือข่ายอะไรต่างๆหนักในส่วนนี้ผมก็ดึงเข้ามาเพื่อจะเป็นตัวกลางในการที่จะเชื่อมระหว่างผู้มีอายุก็คือท่าน รองศิริวุฒิกับผมเขาเนี่ยก็จะเป็นทีมที่มีผู้สูงอายุละอันนี้เราจะเอาทีมกลางๆเข้ามาที่จะเชื่อมคนวัยทำงานแล้วก็ในการปฏิบัติหน้าที่เพิ่นก็รับผิดชอบของช่างกับกองยุทธศาสตร์และงบประมาณซึ่งผมเองนะก็จะต้องช่วยดูช่วยสอนเพราะว่าในส่วนนี้เรื่องของงบประมาณเนี่ยมันจะยากหน่อยซึ่งผมเองก็ต้องดูแลทั้งหมดอันนั้นก็คือเป็นความรับผิดชอบของรองนายกทั้ง3ท่าน ไม่เดียวนะครับเขาก็มีการแยกงานออกหลังจากที่ผมเนี่ยได้เข้าสู่พื้นที่นะครับในการตอนที่เขาไปหาเสียงอย่างต่างๆเนี่ยประมาณ40กว่าวันเขาก็ได้รับทราบปัญหาที่เขาได้อดีตที่เขาทำมาตลอดว่าเขาตีใจแนวคิดก็คือเขาทำดีเขาทำได้และเขาจะทำต่อไปนะฉะนั้นในส่วนของการที่เขาทำนักข้อผิดพลาดมันก็นักแล้วก็การดูแลอย่างต่างๆเนี่ยบางเตื้อเนี่ยมันจะขาดตกบกพร่องซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการลอกท่อเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของหญ้าที่บตัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ไป สัมผัสกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านจะมีอยู่ 3-4 เรื่องนั้นนะที่เราจะโดนนะแล้วก็ชาวบ้านเพิ่นก็จะบอกเรื่องอันที่หนึ่งก็คือเรื่องการ ลอกต่อซึ่งในส่วนนี้เราคงรู้ละปัญหาฝนตกมาล้อน้ำบะไหลพ่องต่อไปได้ลอกพ่องอะไรอย่างพ่องเราก็มาประมวลขึ้นอันที่สองเรื่องของไฟกับเสียงตามสายจังดับพ่องอะไรอย่างพ่องนะครับแล้วก็บอกแล้วมาไปแปลงสักเตื้ออะไรอย่างเตื้ออันที่สามก็ในส่วนของเรื่องการตัดหญ้าซึ่งการตัดหญ้าเนี่ยผมก็บอกว่าบางเตื้อเนี่ยมันตัดมันครบรอบมันตัดมันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็คือก็บอกแต่ๆนะครับทีมงานคนงานซึ่งเราไม่ได้มีการจี้อ่ะบางเตื้อเนี่ยจึงยอมรับเลยครับนะครับว่าตอนเช้าเนี่ยไปทำหลอกท่อไปเปิดสัก2-3ฝาแล้วเสร็จบ่ายหายเสร็จไปไหนบูตัดหญ้าก็เหมือนกันฉะนั้นช่วงนั้นเขาถึงโดนชาวบ้านว่าโอเคในการควบคุมก็เลยต้องมาตั้งมาตรการใหม่มีการประชุมผอ.กองหัวหน้างานว่าในส่วนนี้มันจะต้องช่วยกันเพราะว่าชาวบ้านน่ะเปิ้นฟ้องมาแท้ๆหมู่ทีมพนักงานที่เจ้าพนักงานตัว ลูกจ้างของเทศบาลตัว ท่านจะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้คุ้มกับเงินเดือนหน้าที่พนักงานแล้วก็เงินเดือนของชาวบ้านคือที่เปิ้นเสียเงิน เสียภาษีนะครับแล้วก็มาจ้างหมู่เฮาเนี่ยให้ดำเนินการฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นหมดแล้วก็เห็นอันเรื่องของขยะตกค้างของแต่ขยะเนี่ยมันจะต้องแยกส่วนนะครับว่าในส่วนของขยะเนี่ยขยะทั่วไปเนี่ยเขาเก็บถึงวันอยู่แล้วซึ่งเป็นมาตรฐานดีที่สุดมันมีเทศบาลไหนในจังหวัดลำพูนน่ะที่เก็บขยะถึงวันบ่ให้ตกค้างที่อื่นน่ะไปถามเถอะต้องไปซื้อถุง 3 วันมาเก็บหรือว่าติดหนึ่งมาเก็บของเทศบาลนะปูเนี่ยเก็บถึงวันถ้าดูหรอก3 วันไหนมาเก็บเนี่ยโทรศัพท์มาแล้วว่าเหี้ยมาเก็บอย่างขยะกองไว้หน้าบ้านอย่างต่างๆอันนั้นก็ทันทีแต่บางเตื้อเนี่ยไปเก็บ40 บาทเนี่ยบอกไอ้เฮ้ยบอกว่าบางที่มันมีการเก็บขยะในส่วนของที่มันมีกลิ่นเหม็นที่กาพระเจ้าเพื่อเลอตอนนี้ทางรองศิริวุฒิก็วางแผนละว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นขยะนอกเขตนักเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็เพิ่มปริมาณนักตัวอย่างตัวเดียวจะจัดการไอ้หมู่ขยะนอกเขตทั้งหลายที่มาเป็นเปื้อนหมู่เฮานะในส่วนเนี้ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งทำให้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็จะหมดลงนะครับที่เราได้ไปรับปัญหาเรื่อง4ปัญหาแค่นั้นเพราะว่าในส่วนของน้ำท่วมที่เข้ามามันเป็นเรื่องปัญหาที่จะต้องแก้เป็นระบบบอกว่าในส่วนของสันดลอมที่ปัญหาแล้วก็ ส่วนของมหาวันจามทีวีอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของระบบใจที่จะต้องวางแผนกันสันดลอมเนี่ยผมก็จะต้องไปอู้กับท่านนายกต้นธงพอดีเป็นนายกเก่าได้เลือกเข้ามาโอเคก็เฮาฮู้ปัญหาเหมือนกันนะครับเราก็จะต้องมีการวางแผนร่วมกันดึงน้ำถึงระบบช่วยกันทั้งสองที่อันนั้นคือตัวอย่างที่เรา ได้ไปสัมผัสแล้วก็ได้ดำเนินการแล้วก็มีการตั้งดำเนินการฉะนั้นงวดนี้เราก็เลยตั้งทีมนะครับทีมที่ปรึกษาท่านสุทัศน์องคุณาเป็นที่ปรึกษานะครับก็มีการตรวจงานนะครับว่ารองนายกทั้งหลายนะผมเนี่ยจะรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆเสร็จเราก็จะแทงในสื่อไว้ให้กับแต่ละกองที่รับผิดชอบดำเนินการเสร็จคนตรวจงานเราจะตั้งทีมเลขาปรึกษาเนี่ยเป็นคนตรวจงานก็คือท่านสุทัศน์องคุณาเนี่ยจะเป็นงานเรื่องของเสียงตามสายงานประชาสัมพันธ์2งานสวนสาธารณะและตัดหญ้างานไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าแบบไปทำกี่วันกี่วันเนี่ยติดต่อให้ตามเรื่องนะครับแล้วก็งานนโยบายเมืองเก่าเรื่องของไฟฟ้าใต้ดินอะไรต่างๆท่านที่หนึ่งท่านที่สองท่านสุรพงษ์นาตโยเป็นเลขาผมเนี่ยเพิ่นจะตรวจงานนะครับงานเข้าร่วมประชุมส่วนราชการและงานพิธีการต่างๆตามที่ผมมอบหมายไว้งานพิธีอะไรต่างๆ2การแจ้งเหตุงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย3การขอใช้บริการกิจกรรมที่ลานเจ้าแม่ ลานเจ้าแม่เนี่ยขอใช้แล้วก็มาตัวที่ทางเลขาได้ขอใช้รถบริการนำเที่ยว5งานบริการส่งพี่น้องประชาชนงานป้องกันงานบรรเทาสาธารณภัยและงานกองแพทย์ซึ่งเราจะมีรถที่รับส่งในส่วนของตามบ้านผู้ป่วยที่เตียงอย่างต่างๆไปหาหมอจะมีเวรมีตารางอย่างต่างๆไปรับไปส่งดูแลเสร็จนะครับนี่คือการบริการของเทศบาลก็ตัว ที่ทางเลขาตุ๋ยได้แล้วก็งานสุโภคระบบรางระบายน้ำคือการลอกท่อ อย่างต่างๆที่ลอกท่อละงานไหนมาได้ไปก็มาตัวหาได้7เรื่องของการบริการเรื่องของเต็นท์แล้วก็เก้าอี้ก็ติดต่อที่ทางส่วนของเลขาสุรพลนาตโยได้ส่วนที่3ท่านวุฒิพลปัญญธงก็เป็นเลขานะครับวุฒิพลก็จะทำงานเรื่องของงานชุมชนสวัสดิการร้านค้าชุมชนหาบเล่แผงลอยเนี่ยคือประสานกับส่วนของทางเลขาที่เพื่อจะตัวเรื่อง2ก็คืองานประสานเกี่ยวกับงานศพงานมงคลท่านประสานกับเลขาวุฒิพลได้เรื่องของศพตั้งแต่มาแจ้งอะไรอย่างพิธีกรอะไรอย่างทุกอย่าง เกี่ยวกับงานศพอะ หรือว่างานมงคลงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่มา ประสานกับเลขาวุฒิได้เลย3งานพิธีเกี่ยวกับงานประเพณีวัฒนธรรมต่างๆท่านก็มา ประสานได้เลยเขาจะแบ่ง ทีมที่ปรึกษาเลขาเนี่ยอันนี้คือทีมตัวงาน โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งมันก็จะต้องผ่านผมหรือผ่านรองนายกที่รับผิดชอบเปิ้นก็จะแต่งหนังสือ ในการสั่งละคืองานกองช่างเรื่องไฟฟ้าก็เปิ้นก็จะสั่งกองช่าง ไปดำเนินการแต่ใบสั่งนะทางก็จะเข้าทีมในส่วนของ สำนักปลัดเปิ้นก็จะแยกละว่างานเนี่ยสั่งไปใดในทีมของเลขาแต่ละฝ่ายเปิ้นที่รับผิดชอบก็จะตัวงานของเปิ้นละจะเพราะอะไรอย่างเหตุผลเสร็จมาได้เปิ้นก็จะแจ้งให้กับทีมงานที่ร้องเรียนว่ามันมีสาเหตุอะไรอย่างต่างๆเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกคนร้องเรียนเรื่องของไฟ แยก ตาขาม ไฟฟ้ามันจะมาดับไฟ เรื่องของไฟเขียวไฟแดงอย่างต่างๆที่แจ้งมาเมินนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมัน 10 กว่าปีระบบฝาสายไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันเปื่อยแล้วก็โดนเขาทำถนนตัวเองตัวนี้การขุดฉะนั้นตอนนี้ก็เลยแก้ไขปัญหาในการซ่อมเลยซ่อมงวดนี้ที่ตาขามกับประตูนี้เนี่ยตีละ200,000ในการวางระบบวางอะไรอย่างต่างๆให้เรียบร้อยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะดำเนินการเพื่อแก้ปัญหากับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้เลยฉะนั้นในส่วนของกรอบในการวางแผนใหม่เนี่ยผมก็เลยได้วางแผนในการทีมงานแล้วก็มีการประชุมตั้งแต่ท่านรักษาการปลัดผอ.กองหัวหน้างานแล้วก็พนักงานแต่ละฝ่ายว่าเราจะดำเนินการแบบนี้โครงสร้างแบบนี้แล้วก็ตัวงานให้ ได้ความเรียบร้อยอย่างพ่อแม่พี่น้องที่โทรมาร้องเรียนน่ะก็สามารถโทรแจ้งเทศบาลว่าอย่างไปทำอย่างต่างๆก็สามารถตัวงานในส่วนของทีมงานเลขาได้เพื่อจะตัวให้แล้วก็เพื่อจะบอกปัญหาสาเหตุว่าเพราะอย่างที่มันจ้าเพราะอย่างต่างๆแล้วก็ถ้าจะได้บ่ลืมแล้วก็คิดว่าในส่วนนี้ก็ช่วงระยะเวลาเดือนเนี่ย เราก็จะลอง การปฏิบัติหน้าที่แบบอีก่อนว่าถ้ามันเข้าที่เข้าทางหรือว่าอย่างสะดวกเขาก็คงจะปรับตามสภาพหน้างานนโยบายวันพุธที่ผ่านมาผมก็ได้ไปประชุมกับคณะกรรมการชุมชนในส่วนของประธานชุมชนกรรมการเขาก็บอกว่าในส่วนเนี้ยมันก็จะต้องตรงนี้จะต้องมีการทำงบประมาณในปี69ละฉะนั้นในส่วนของประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนเนี่ยจะต้องดูเลยว่าโครงการที่มีในแผนที่68ที่เขาทำแล้วเนี่ยนะอย่างที่ไม่ได้ทำห้องแล้วก็มาประสานครับสมาชิกสภาเทศบาลเพื่อเอาเข้าแผนแล้วก็จัดงบประมาณให้ลงในปี69ให้เรียบร้อยซึ่งทางผมเองก็จะได้เอาเข้าตามงบประมาณมันแต่ละ เขตก็จะต้องเรียงตามความต้องการแล้วก็ตาม แผน ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในแผนผมก็อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกรรมการชุมชนเนี่ยให้เอาเข้าใส่แผนอย่างที่จะเพิ่มก็ขอให้เข้าแผนหมดการทำงานมันก็จะได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็มีการชี้แจงในส่วนงบประมาณของทางเทศบาลตัวว่างบประมาณที่เห็นนะครับสมัยก่อนเนี่ยแค่250กว่าล้าน230กว่าล้านปี68นี่อย่างเพิ่มมา280กว่าล้านมันเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะให้เพิ่นเห็นภาพในท้องถิ่นงานนะสตังค์นักขนาดเทศบาลลำพูนน่ะงบประมาณ ก็เท่า250กว่าล้านก็มันตึงบ่ค่อยมีงบก้าวหน้าอะไรอยู่แล้วแต่อันนี้เขียนให้เป็น280กว่าล้านเปิ้นให้เอางบบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะเข้ามาเพิ่ม ในส่วนของงบของเทศบาลอย่างงบบำเหน็จบำนาญเนี่ยประมาณ28ล้าน ฉะนั้นรวมกันอันเก่า อย่างปี67มีงบประมาณ250ล้านรวมแบบ28ล้านล่อเข้าไปเลย280ล้านมันก็จะเห็นภาพว่าโอ้ยงบประมาณเทศบาลเนี่ยมันขนาด4ปีเนี่ยลองเอา4คูณเนี่ย280ล้านเป็นพันล้านเพราะว่ามันมาใช้ ขนาดงบประมาณของเทศบาลเนี่ยก็ชี้แจงให้ประธานชุมชนอย่างทุกอย่างก็ได้เห็นเลยว่าตัวเลขเนี่ยมันมีก็ยอดเห็นยอดนักแล้วก็ตกใจนักแต่มันเป็นในรายละเอียดเงินเดือนค่าเงินเดือนก็100กว่าล้านเงินครูเงินผู้สูงอายุผู้พิการอาหารกลางวันนมมันอยู่ในนี้หมดนะครับยิ่งเทศบาลเมืองเทศบาลเก่าๆเนี่ยอย่างเทศบาลเมืองเนี่ยมีโรงเรียน4โรงนักเรียน 2,000 กว่าคน1ศูนย์เล็กๆผู้สูงอายุแหมสำนักเงินได้อยู่ในงบประมาณ280ล้านหมดเหลือเงินพัฒนาจะได้หัวครับในปี68เหลือ3ล้าน3ล้านนี่ต้องไปตัดจากงบเงินเดือนที่ในกรอบอัตราที่ว่างไว้เอามาเปาะเป็นเรื่องของในการพัฒนาแล้วก็จ้างเหมาตัวจ้างเหมาของเทศบาลเนี่ยบอกเขาเลยผมก็บอกพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกรรมการชุมชนนะครับจ้างเหมาเนี่ยเดือนหนึ่งเขาต้องจ่าย2ล้านไป มีพนักงานจ้างเหมาตั้งแต่ไล่เก็บขยะ ตัดหญ้าลอกท่อ ทุกใยไฟฟ้าอะไรอย่างทุกอย่างเนี่ย213 คน เงินเดือนเดือนละ2 ล้านกว่าบาทในการที่จะต้องจ่าย ฉะนั้น2 ล้านเฉพาะจ้างเหมา24 ล้านท่านคิดเอาดูเถอะมันจะมีงบที่ไหนที่จะเหลือนะครับฉะนั้นมันก็ผมเองก็ต้องวางแผนงบประมาณให้ดีที่สุดเพื่อเหลืองบก้าวหน้า เพราะว่าบางเตื้อบางคนก็ยังบอกยังหันภาพว่าบหันภาพด้วยผันภาพด้วยว่านี่อย่างเทศบาลลำพูนแบบมีปลัดแบบมีรองปลัดบางที่มีบ่มีหัวหน้าฝ่ายผอ.กองอะไรอย่างต่างๆ เพราะมูลนี่ก็คือเงินเดือนหมดถ้าเขาตั้งหมดเนี่ยเขาจะมีงบมาในการที่จะจ้างเหมาเพื่อกับเรื่องของตัดหญ้าปลอกท่ออย่างต่างๆเลยจะพองานสวนงานอย่างต่างๆของเทศบาลฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการบริหารแย่ใดให้มันสำเร็จให้ดีที่สุดในส่วนของเมืองลำพูนที่แฮม4 ปีเนี่ยมันใจคอนเซ็ปต์ก็คือ มันจะเป็นต้องเป็นเมืองน่าอยู่ ซึ่งในส่วนของอาทิตย์เนี้ยเรามีการ ประกวดนวัตกรรม เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ อย่างแบบครบวงจรแบบปฐมภูมิปฐมภูมิแล้วก็แห่งทุกอย่างตั้งแต่เกิดจนตาย ในส่วนนี้ตอนนี้เราได้รางวัลที่1ที่2แล้วเข้าเกณฑ์เอกสารครับเข้าในส่วนของที่เปิดมาดูละ400,000 ปลายเขาได้ละ แต่ตอนนี้ผมจะชิงรางวัล5 ล้าน 2รางวัลที่1ที่1 5 ล้าน 2ที่2เนี่ย3 ล้าน 8ค่ะที่3เนี่ย2 ล้านปลาย แล้วก็ชมเชยล้าน 2ผมว่างวดเนี้ยทางประธานชุมชนคนฟังที่มาร่วมเป็นมั่นใจ นะครับเอาจงติด1 ใน 3นะครับ อันนั้นก็เพื่อเอามาปรับปรุงพัฒนา ในส่วนของงานของกองแพทย์และก็ผู้สูงอายุ ในวันนี้ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องว่าพอดีช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องของการมองเมืองลำพูนที่ชาญฉลาดที่มีการอบรมนะครับ อันนี้ก็เรื่องของโมเดลของเทศบาลบนวัฒนธรรมเมืองเก่า แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานวิจัยนะครับ มีงานวิจัยของงานศิลปากรนะครับ เรื่องการพัฒนาเมืองแห่งทุนวัฒนธรรมที่ยั่งยืนและเครือข่ายชุมชน แล้วก็เรื่องของการประเมินแล้วก็มาเรื่องของมหกรรมรวมพลังหยุดยั้งยาเสพติดนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เราได้เร่งดำเนินการนะครับ แต่ช่วงนี้ ระบบเศรษฐกิจอย่างอีสงครามตัวเองตัวน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงทองก็ขึ้น แต่สิ่งที่เป็นที่พึ่งพ่อแม่พี่น้องได้ก็คือโรงรับจำนำของเทศบาลเมืองลำพูนบ่เกิน5 วันดอกเบี้ยร้อยละ25 ตังค์ถ้าเกิน 5,000 ก็ ร้อยละบาทฉะนั้นก็ไปใจได้ไม่ต้องอายในส่วนของโรงรับจำนำของเมืองลำพูนครับวันนี้อยากฝากเรื่องของสุขภาพกับพ่อแม่พี่น้องหน่อยรู้หรือไม่นอนท่าไหนอ่ะดีที่สุดท่าตะแคงขวาดีที่สุดหากเทียบกับท่านอนอื่นๆหัวใจจะเต้นสะดวกอาหารจากกระเพาะถูกบีบลงลำไส้เล็กได้ดีทำให้บะค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนานเกินไปคือตะแคงขวาเนี่ยคือง่ายๆนอนท่าไหนที่สุดตะแคงขวาแต่ที่สำคัญเนี่ยท่านอนที่ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้คือท่านอนตะแคงขวาเนี่ยมันจะเป็นท่านอนที่ดีที่สุดวันนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เรื่องของความรู้เรื่องของสุขภาพแต่ส่วนที่จะดีที่สุดนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเอาใจแนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินแล้วก็สร้างครอบครัวให้อบอุ่นแล้วก็สร้างสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์เราก็จะมีความสุขด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ